ค่ะวันนี้จะพา มาชมวัดศรีสุพรรณนะคะ จะอยู่ที่ถนน วัวลายตำบลหายยาจังหวัดเชียงใหม่ จะเป็นวัดที่ สร้างด้วย เงินเนาะอุโบสถสร้างด้วยเงิน นี่ค่ะจะนี่จะเป็นบริเวณวัดนะคะเดี๋ยวจะมาดูความสวยงาม เป็นวัดที่นักท่องเที่ยว จะมาเที่ยวกันนะคะแล้วก็จะมี พ่อปู่พิฆเนศเนาะด้านใน มาชมความสวยงามของวัด นะคะ เป็นอุโบสถที่สร้างด้วยเงินนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีประชาชน มากราบไหว้
เลยนะครับ เพราะว่าจะได้น้อมถวายองค์พระพิฆเนศ
นี่จะมีพ่อปู่พิฆเนศนะคะ
พ่อพุทธปาฏิหาริย์ใต้ขาลง
เ
ใส่ชื่อเลยนะครับ ปากกาอยู่ไหนเอ่ย
ป็นบรมครูของ
ครับ เก้า
งานช่างทุกแขนงนะคะ นายช่างก็
เป็นวันใหญ่ที่สุด
สักการะ
ใน หลายร้อย ปีที่ผ่านมาซึ่งตรงกันหมดเลยนะครับจีนไทยและก็เมือง
เนี่ยค่ะ
เป็นวันที่ มีโชคมีลาภเป็นวันที่จะต้อง บวงสรวงไหว้สาสักการะขอพรเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
วัดใหญ่ศรีสุพรรณนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวถนน คนเดินวันเสาร์ ที่ถนนวัวลายก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมความสวยงาม ของ อุโบสถ เงินนะคะ เพราะวัวลายนี่จะเป็นถนนที่มีร้านขายเครื่องเงินเยอะ อุโบสถตรงนี้ก็เลยสร้างด้วยเงินนะคะ พระพุทธรูปนี้ก็สวยมากนะคะ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะ อันนี้จะเป็นพระพุทธรูปองค์สีเงินเนาะ องค์เงิน แต่ด้านนี้จะเป็นพระพุทธรูปองค์ทองนะคะ
กำไร โอ้ยเนี่ยกำไร คู่นึงเนี่ยใหญ่เท่าซอแหละใหญ่เท่าหยงเนี่ยแหละ
อันนี้องค์สีทอง
หนักนะ คือเราให้ตีเป็นเงินหมดไง สร้อยก็เป็นสร้อยแบนเป็นเงินเลยไม่เป็นลวดลาย คือให้เขาทำทั้งชุดอ่ะ แล้วเรานึกว่าแท้ ให้พวกไป
ดูความสวยงามนะคะ
ผสมเยอะมาก
ดูบาทค่ะ บาทเงินนะคะนี่เป็น
ทุกวันนี้นะน้อยเป็นสีพอไปเปิดกล่องนะของเขาอ่ะ
บาทเงินองค์ใหญ่
สองชุดอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นเทพ ปู่นาคกับย่านาคนะคะ ข้างบนนี้เขาจะไม่ให้สุภาพสตรีขึ้นเนาะ อันนี้องค์พ่อปู่นาคย่านาคนะคะ เนี่ยความสวยงามจะสร้างด้วยเงินนะคะ เป็นอุโบสถเงิน ถ้าคุณผู้ชายมาก็จะเข้าไปด้านในได้นะคะ ไปกราบสักการะด้านในได้ แต่ผู้หญิงเขาห้ามเข้าเนาะ เดี๋ยวพาชมโดยรอบนะคะ
แล้วเรายังไม่ได้เตรียมหมดเลยนะ
ดูหลังคาค่ะ ข้างบนหลังคา จะเป็นพญานาคเนาะ
จะถ่าย เราถ่ายดูเราจะได้ไม่ต้องดู หาไม่เจอ
สวยไหมคะ ใครมาเที่ยวถนน คนเดินวันเสาร์ที่ถนนวัวลายอย่าลืมแวะเข้ามาเที่ยววัดใหญ่ศรีสุพรรณนะคะ มาชมความงามของ อุโบสถเงินนะคะ แล้วมากราบไหว้พ่อปู่ พิฆเนศองค์เงินเนาะ เป็นบรมครูงานช่างทุกแขนงเลยนะคะ ท่านเป็นเทพ ที่ เมตตาทางด้านการค้าการขายความ ประสบความสำเร็จสมหวังนะคะ นี่จะเป็นด้านข้างนะคะ สาธุ สาธุ ชมความงามค่ะ เพราะผู้หญิงเข้าไม่ได้เนาะแม่ก็จะให้ชม ด้านนอก
เป่าเจ็ดลาเจ็ดชั้นเพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะว่าที่นี่ มีพระเจ้าเจ็ดซื่อนั่นเองนะครับ ขออนุญาตเปิด
เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังนะคะ
ท่านคณะ อบตเชียงใหม่
ของอุโบสถ
นะครับท่านอรุณีไตรศรีศิลป์ นายกสมาคม อาสาสมัคร
ตรงนี้ก็จะมี
เชียงใหม่ ท่านผอ.ทวนบุญมีซึ่งท่านอยู่เทศบาล
กุฏิ น่าจะเป็นหอ
ที่หางดงนะครับได้มาร่วมด้วยเพราะว่าเห็นใน
พระไตรปิฎกอะค่ะ สร้างได้สวยงามนะคะ
เฟซ คุณโอจุลาลักษณ์ ตันจิจารุวรรณ
ก็จะมีเทพ
คุณกัญญาภัคเด
เทวา
กัน
คอยปกปักรักษาเนาะเดี๋ยวแม่พาเดินมาดูด้านหลังของอุโบสถ
ใจ
นะคะ
คุณอรสาตันติพงศ์
เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะของอุโบสถ ทางด้านหลังนี้ก็จะมีห้องน้ำบริการนะคะ ถ้าใครมา ก็แวะมาชมทางนี้ได้ เดี๋ยวพาไปดูพ่อปู่พิฆเนศนะคะ นี่ศาลา อะไรสักอย่าง อันนี้เป็นเทพเนาะ เทพพนมมือ ศาลาเก่า ทางด้านนี้จะเป็นพ่อปู่พิฆเนศนะคะ
ด้วยนะครับครับแล้วก็ณโอกาสบัดนี้ขอทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับตั้งจิตอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ปัก
ตอนนี้เขากำลังทำพิธี ดูต้นโพค่ะ
ที่ กระถางแล้วก็หาที่นั่งเลยนะครับเอาละครับจะเป่าอีก 3 ลานะครับให้ผู้ที่มาทีหลังด้วยนะครับ
นี่เป็นต้นโพ
พ่อด้วยนะครับมาร่วมพิธีด้วยนะครับ เอาละครับอธิษฐานนะครับ
พอดีเขามีพิธีบวงสรวง พ่อปู่พิฆเนศ สาธุ สาธุ
กับท่านที่ได้ยังไม่ได้จุดธูปก็จุดเลยนะครับ9ดอกจุดเสร็จอธิษฐานก็ปักที่กระถางนะครับท่านที่อธิษฐานปักเรียบร้อยก็หาที่นั่งได้เลยจะนั่งตรงนี้ก็ได้หรือจะนั่ง
ใครที่ ศรัทธาพ่อปู่พิฆเนศเชิญมากราบไหว้ที่วัดใหญ่ศรีสุพรรณนะคะ
เอาไอแดดตรงนี้ก็ได้อยู่ที่บนหรือจะมานั่งตรงด้านหน้านี้ก็ได้ ครับ
ที่นี่จะมี รูปปั้นของพ่อปู่องค์ใหญ่นะคะ จะเป็นที่
หาที่นั่ง
ประชาชนชาวเชียงใหม่ให้ความเคารพและศรัทธา มากราบนะคะ ท่านจะเป็นบรมครูของ
ครับเมื่อท่านได้จุด
งานช่างทุกแขนงเลยนะคะ
ธูปอธิษฐานแล้วนะครับ ก็หาที่นั่งนะ
อันนี้ก็จะเป็นศาลา
ได้ ในอาการ
เก่านะคะ
สงบสำรวมนะครับเนื่องจากปีนี้เป็นปีแรกเป็นครั้งแรกเลยนะครับ
ศาลาเก่า เป็นศาลา พระไตรปิฎกนะคะ
ที่ทางโหราศาสตร์ได้คำนวณออกมาตรงกันเป๊ะ
ที่เก็บพระไตรปิฎกของวัดหรือเปล่าคะ
ทั้ง 3ธรรมเนียมเลยนะครับ ธรรมเนียมจีนก็ถือว่าวันนี้เป็นวันโชควันลาภวันยิ่งใหญ่
อ๋อ อันนี้พิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญา สลา
แล้วก็ธรรมเนียมไทยด้วยนะครับ
สินหมู่10
ก็ได้ยิน
เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นด้านใน
ที่กรุงเทพมหานครก็ถือว่าวันนี้เป็นวัน
นี่จะเป็นด้านในนะคะ
แล้วก็ทางล้านนาก็ถือว่าวันนี้ มีความสำคัญมากๆเช่นเดียวกันเป็นวัน
ไม่รู้เขาอนุญาตให้ถ่ายภาพหรือเปล่านี่จะเป็นด้านในดูเสาค่ะ
มหา เช่นกันนะครับมีความเชื่อว่าเมื่อเราได้ ประกอบพิธี น้อมสักการะเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อันนี้จะเป็น
ในรอบขอบจักรวาล
วัดนะคะ
อนันตจักรวาลมหาสุริยจักรวาลได้มาปกปักรักษาตัวตนของเรา
นี่จะเป็นบริเวณในวัดเนาะ ตอนนี้ ช่วงก่อนนี้จะมี
ญาติพี่น้องกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนั้น จะถือว่าเป็นมงคล
ประชาชนเขามาเรียนการ
ครับ
ทำสลุงทำอะไรนะคะ
และโอกาสบัดนี้ ครับ
เพราะถนนวัวลายนี้
นะครับขออนุญาตเปิดเพิ่มเติมนะครับ
จะเป็นถนนที่ทั้งสายนี้จะมีร้านขายเครื่องเงินเยอะ
นอกจากคุณแจ่มศรีแสงสุวรรณแล้วก็มีคุณทองพันธ์ พงทวันนะครับแล้วก็คุณสุภานีภูลแก้ว
อันนี้เป็นต้น สีมหาโพธิ์นะคะ
ครับ
ต้นใหญ่มาก
คุณสิริกรภูธรชัยนะครับคุณวิรวรรณทุมาคุณอรสาตันติพงศ์ คุณสติธรกันทวัง
เป็นต้นไม้
คุณพิกุลเรืองชัยคุณกันคุณชัยคุณกัญญาพัฒน์
ที่ใน
เดวิส คุณโอสุรารัตน์
ประวัติของพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ใต้
ตันติจารุวรรณ
ต้นสีมหาโพธิ์นะคะ
ท่านผอทวนบุญมีท่านประธานท่านนายก อรุณีไตรศรีสิงห์นะครับ เหตุผลที่ท่านได้มาในวันนี้เนื่องจากได้มี
นี่คือความสวยงามของอุโบสถเงินนะคะ
ข้าบดีทั้ง
วัดใหญ่ศรีสุพรรณเนาะ
ชาวไทยและต่างประเทศได้มาน้อมสักการะขอพรแล้วก็กลับมาที่นี่มาบอกเล่ากับผมว่ามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน